แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้
กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ satanswer ของเรานะคะ ยังอยู่กับแง่คิดดีๆ กับหนังสือ Rework
ยกเครื่องความคิดนะครับแหมไม่รู้ว่าจะมา
<laughs> อ่าเล่มนี้นะคะ เรื่องแรกที่เราได้พูดคุยไปก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่เขาเอาไว้เป็นตอนจบนะคะก็คือแรงบันดาลใจเนี่ยมีวันที่เหี่ยวแห้งได้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะต้องพิจารณานิดนึงว่าเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจของคุณเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง
อืม ใช่ ถูก
รวมถึงถ้าคุณจะสร้างบางสิ่งบางอย่างให้มันเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจนั้นน่ะมันจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่
อืม
เพราะจริงๆถ้าถ้ามันหมดความรู้สึกแบบตื่นเต้น หรือว่าแรงบันดาลใจตรงนี้ไปปั๊บเนี่ยคุณก็จะรู้สึกแบบเฉยๆไม่อยากจะทำอะไรเลยนะคะ
ใช่ ใช่
และมันต่อเนื่องจากที่พี่ชัยบอกว่าบางครั้งเราอยากที่จะทำงานอดิเรกทำงานโน่นนี่นี่นั่นนะคะ
อืม
แต่เรากลับมองว่าเอ๊ะมันมันแบบเอ่ออาจจะไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็หายไปหมดอายุไปมันต่อเนื่องที่บอกว่าคำว่าไม่มีเวลาเนี่ยมันไม่ใช่ข้ออ้าง
ใช่ เพราะว่าวันนี้เราจะเจอเยอะมากเลยว่าเนี่ยเออทำไมไม่ไปทำอย่างนั้นไม่ไปทำนี่โอ้ยุ่งมากเลยไม่มีเวลา
ค่ะ
มันมันมันเป็นเรื่องที่คุยกันซ้ำแล้วซ้ำอีก
อือฮึ
แล้วทำไมไอ้คนที่มีเวลามันมีเวลา
ค่ะ
ทั้งๆที่ว่าโลกมันก็โคจรอยู่อย่างเงี้ยปกติของมันพระอาทิตย์ก็ขึ้นดวงดวงจันทร์ก็ขึ้นมา
ใช่ๆค่ะ
แต่คนหนึงบอกว่าไม่มีเวลายุ่งมากอีกคนนึงบอกว่ามีเวลา
อืม ใช่
แล้วสังเกตไหมคนที่ประสบความสำเร็จหรือว่าคนที่เขาเขาเรียกว่าเข้าเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยต้องการหรือว่าชอบเรื่องอะไร หรือว่ารักในสิ่งที่ทำเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
มักจะบอกว่าตัวเองอ่ะไม่ยุ่ง
อืม
มีเวลาอ่าแต่คนที่ว่าอยู่แบบครึ่งครึ่งกลางๆ อยู่แบบว่าสามวันดีสี่วันไข้หรือว่าอยู่แบบเขาเรียกว่ามองโลกในแง่ลบนิดๆแต่จะบอกตัวเองว่าเนี่ยฉันมองโลกในความเป็นจริงนะอะไรเงี้ย
ค่ะ
คนพวกนี้คือจะชีวิตจะยุ่งต่อเวลา วันนี้นะขับรถมาเนี่ยปรากฏว่ามีสิ่งหนึ่งที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหประเทศไทยมันเป็นขนาดนี้
คือ
ขับรถมาปั๊บเนี่ยนะอยู่ๆเนี่ยมอไซค์คันหนึ่ง
ค่ะ
หักหลบกระทันหัน
อือๆ
จอดเราก็ตกใจนึกว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
นึกว่าไปเฉี่ยวเขาไม่ใช่ครับมีคนเพลินว่ามีคนส่งโทรศัพท์ส่ง message มา
อะฮะ
แกก็ต้องลุกขึ้นมาตอบก่อนตอบเสร็จปุ๊บแกขี่ออกต่อโอ้โหคือเราก็นั่งคิดแหมคนนี้มันมันธุรกิจมัน
อันนั้นพี่มองเห็นสถานการณ์ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็ เราติดอยู่ไงเราเราติดอยู่ตรงตรงมันเป็นสามแยกไงเรากำลังเข้าแล้วก็เราเลยว่าเฮ้ยโอ้โหคือ
อ๋อโอเค ค่ะๆ <giggles>
สงสัยคนนี้น่าจะเป็นประธานกรรมการบริษัทอะไรสักที่อย่างเงี้ย
<laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์นี่นะ <chuckles>
เออขี่มอเตอร์ไซค์บางทีมันพรางตัวมาเราก็ไม่รู้ไงแต่คือเป็นเรื่องที่แปลกนะแล้วก็พอไปสักพักเนี่ยก็จะเจออะไรเจอ
ค่ะ
อ่าคราวนี้เป็นวินมอไซค์แล้ววินมอไซค์นี่คือเอานี่เลยเอานี่มามามารัดกับตัวนี้เลยคือมีมีโทรศัพท์คุย
ค่ะ โทรศัพท์ อา
เราจะนั่งคิดนะโอ้โหมันชีวิตนี่มัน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 รีบเร่งขนาดนี้เหรอ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้นี่ก็คือเขาถึงบอกไงว่าเล่มนี้นะ ถ้าเกิดไปอ่านดูถามว่าทำไมมีคนบอกว่า เอ่อเรื่องนี้มันใช้ไม่ได้เลย
อือ ๆ ๆ
จริงๆอ่ะคือมันดูเหมือนขัดแย้งกับความเป็นจริงมากจนเกินไปแต่เขาจะบอกว่าสมมุติว่าคุณมีเรื่องสิบอย่างต้องทำนะคุณทำให้ดีก่อนได้ไหมสักสองเรื่อง
ค่ะ อือฮึ
อย่าไปทำสิบเรื่องพร้อมกันแล้วให้มันดีหมดเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ไง
ค่ะ
นั่นคือมันมีหลายหัวข้อนะมีหัวข้อนึงที่เขาบอกว่าเนี่ย แผนเผยนั้นไม่ต้องเขียน
อา <chuckles>
คนมามาคิดเอาไม่เขียนแผนจะทำถูกเหรอ
อา
แต่คนส่วนใหญ่ก็ต้องตอบตัวเองนะจริงๆที่เคยทำทำมาเนี่ยไม่เคยเขียนแผนเลย อ่ะจริงป่ะ
ค่ะ
คนที่เขียนแผนมีอยู่แค่คนเดียวไอ้พวกที่ทำวิทยานิพนธ์นั่นแหละ <laughs> จริงๆอ่ะแผนธุรกิจส่วนใหญ่อ่ะเอามา execute จริงๆอ่ะส่วนใหญ่จะไม่ได้ใช้
มันเหมือนว่าเขียนไว้เป็นโครงสร้างไหมอะ
อ่า
แล้วก็จะปรับไปตามสถานการณ์
ปัญหาคือว่าเขียนแล้วไม่ได้ทำเนี่ยไอ้นี่มันทำให้เขาเสียเวลา
อืม อืม
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยอย่าเขียนแผนแต่คนไหนอ่านปุ๊บแล้วรู้สึกว่าเนี่ยต้องทำตามนั้นเป๊ะๆรู้สึกว่าเนี่ยไอ้นี่เขียนแล้วใช้ไม่ได้
ค่ะ อือๆ ค่ะ ๆ
หรือที่เขาบอกว่าเนี่ยอย่าประชุม
อะฮะ
เอ้าไม่ให้ประชุมแล้วคือจะจะแบ่งงานกันยังไง
ค่ะ ใช่ๆ
จริงๆเขาบอกว่าเนี่ยไม่ใช่คือที่ผ่านมาประชุมอ่ะประชุมแบบไหน
<chuckles> ใช่
ประชุมแบบว่าไม่ได้งานเนี่ยเยอะมาก
อืม ๆอืม ประชุมแล้วเป็นการเสียเวลามากกว่าแทนที่
ๆอืม
เอ่อ บุคลากรต่าง ๆ เหล่านั้นเนี่ยจะได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้งานมัน โฟลว์ ไปได้ กลับกลายเป็นว่าจะต้องเอาเวลาสัก สองสาม ชั่วโมงต่อวันเนี่ยมานั่งประชุมกัน อะไรอย่างงี้
เออ อีกข้อหนึ่งเนี่ยคือบางบางคนอาจจะอาจจะรับไม่ได้อาจจะเขวี้ยงหนังสือทิ้งเลยนะ
ค่ะ <chuckles>
เขาบอกว่าอย่าทำงานหนัก
อืม
นี่ตกลง ตกลงนี่คือคุณค่าของคนนี่คืออยู่ตรงไหนใช่ไหม
ค่ะ
ลองอ่านดีๆมันจะแฝงไว้ในยะว่าการทำงานหนักแล้วไม่ได้ใช้หัวเนี่ย
อือ ๆ
คือเป็นเรื่องเลวร้ายและเป็นเรื่องที่เป็นโศกนาฏกรรมคนบางคนก็ตายไปแล้วเนี่ยพร้อมกับการ
อืม
การที่ทำงานหนักตรากตรำมาทั้งชีวิตแต่ไม่ได้อะไรเลยไอ้อย่างนี้คือสุดท้ายเนี่ยความหมายคืออะไร
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าการทำงานหนักอ่ะเกิดขึ้นหรือไม่ไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องอยู่ในกระบวนการของว่าคือคุณทำงานอย่างต้องใช้หัวก่อน
ค่ะ
ถ้าคุณมีวิธีการในการเรียบเรียงความคิดคุณได้ชัดเจนเนี่ยคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องทำอะไรบางอย่างนะ
อืม
คุณอาจจะลัดไปสู่ขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งเลยก็ได้
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เวลาเขาเขียนน่ะสังเกตไหมเวลาเขาเขาจั่วหัวเนี่ย ชอบจั่วหัวแบบว่าขัดกับสามัญสำนึกของคนน่ะเออเฮ้ยบ้าเปล่าไอ้เขียนอย่างนี้มึงใช่เหรอ
ใช่ <chuckles> ค่ะ อือฮึ
แต่สุดท้ายอ่านจนจบแล้วเพิ่งมารู้นะว่าอ๋อคนคนนี้ก็คือเป็นคนที่ อย่างน้อยที่สุดนะคุณผู้ชมเขาทำธุรกิจจริงๆและเขาเอาความอะไรอะประสบการณ์เขาตรงเนี่ยมามาแชร์ให้เราฟัง
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างที่บอกสามสิบเจ็ดบทเรียนที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้ว่าคือแตกต่างไปกับกับที่เคยเรียนมาสมัยก่อนทั้งหมด
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันมีประเด็นเดียวว่าคุณอ่านแล้วคุณจะทำไหมเนี่ยเขาเลยต้องเขียนให้คุณรู้สึกแบบโดน
อื ม เหมือนว่า เอ่อ ทำให้มันขัดแย้งก่อนนิดหนึ่งนะคะ
อ่า
พอเราอ่านแล้วรู้สึกขัดแย้งในความคิดเนี่ย ก็อาจจะติดตามต่อ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อค้นหาคำตอบว่าแท้จริงแล้วเขาต้องการสื่ออะไรนะคะ แล้วก็กลับมาที่ เอ่อ การไม่มีเวลาเนี่ยไม่ใช่ข้ออ้างนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันอยู่ที่การจัดสรรมากกว่า เพราะอย่างที่พี่แชร์บอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จจริง
ใช่
ๆ เขาก็มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันกับเรา
ถูกต้อง
แล้วก็มีหลายคนมากค่ะที่ฝากคำถามมาว่า คือพี่แชร์เนี่ยเป็นคนอ่านหนังสือเยอะแล้วก็
อืม
อะ ทำงานก็ค่อนข้างเยอะเขาก็สงสัยว่าพี่มีเวลาไหนไปอ่านหนังสือ
อืม อ่านหนังสือยังไงอ่า
อืม
ง่ายๆครับก่อนนอนกับก่อนก่อนนอนกับหลังตื่นนอน
ค่ะ
แค่นี้เองครับรับรองอ่านได้เยอะมาก
อันนี้ถือว่าจัดไว้ในกิจวัตรประจำวันเลยหรือเปล่าคะ?
มันเป็นสิ่งที่พี่ว่ามันน่าจะมันน่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนน่าควรจะทำ เออเพราะว่ารู้ป่ะเราเราลองคิดง่ายๆนะเวลาช่วงช่วงก่อนจะนอนเนี่ยเรารู้ว่าความคิดสุดท้ายอ่ะมันจะไปต่อที่ความฝัน
ค่ะ อืม
นั่นคือการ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 จะห้ามไม่ให้คิดนู่นคิดนี่บางทีมันยาก
ค่ะ
แต่การได้จดจ่อกับอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่เราได้อ่านเนี่ยถ้าเราเลือกหนังสืออ่านนะเราก็อาจจะได้สิ่งนั้นกลับเข้ามาแน่นอนมันอาจจะไปต่อในความฝันแต่อย่างน้อยคือมันจะเป็นเรื่องที่เราไม่ได้กังวลในชีวิตจริง
ค่ะ
การการใช้อย่างเงี้ยแล้วแล้วนิกลองสังเกตดูก่อนนอนเนี่ยเราต้องการสมาธิแต่ก่อนตื่นนอนมาเนี่ยเต็มไปด้วยสมาธิฉะนั้นคือตื่นมาปุ๊บลองอ่านสักสักสักแป๊บหนึ่งคือคือคงไม่ต้องมาบอกว่ากี่บทหรือว่ากี่นาทีเอาเป็นว่าคุณลองจับถ้าเกิดปกติพวกเราอ่านหนังสือพิมพ์
ค่ะ อืมอือฮึ ค่ะ
ทุกเช้า
อืม
ลองเปลี่ยนใหม่ครับหนังสือพิมพ์ค่อยอ่านก็ได้หนังสือพิมพ์นะคุณไปอ่านตอนกลางวันนะดีไม่ดีนะข้อมูลนั้นนะคือใช้ไม่ได้แล้วคุณไปอ่านในมือถือคุณดีกว่า
ค่ะ
คุณลองอ่านหนังสือดีกว่าตอนเช้าแค่สองเวลานี้รับรองอ่านได้เยอะมาก
อืม อืม เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อยู่ที่เรื่องของการจัดสรรเวลามากกว่านะคะ ต่อไปนี้นะคะ คำที่ คำพูดที่เราบอกว่าไม่มีเวลา ไม่มีเวลาเนี่ย มันไม่ใช่ข้ออ้างแล้วนะ
อืม
คุณจะต้องจัดสรรให้ดีนะคะว่าควรที่จะให้เวลากับเรื่องอะไรเป็นสำคัญนะคะหัวข้อต่อไปก็คือ
ใช่
คุณไม่จำเป็นจะต้องมีอะไรต่อมิอะไรมากมายดังที่คุณคิด
ถูกต้องถามว่าเพราะอะไรรู้เปล่าการสร้างเงื่อนไขเยอะๆจะทำให้เราไม่ต้องทำอะไรเลย
<chuckles>
เช่นบางทีเราจะทำไอ้เนี่ยเราบอกว่านี่อืมเดี๋ยวต้องรอให้มีนั่นก่อน
ค่ะ
พอมีนั่นเสร็จปุ๊บไม่มันไม่พอเนี่ยมันต้องให้มีอย่างนี้อีกต่อพ่อมีคือตอนนี้คือ
ใชๆ
prop เยอะมากนะขาดนักแสดงอยู่คนเดียวอ่ะคือนักแสดงไม่ prop สักที prop เนี่ยเต็มสตูดิโอหมดแล้ว
ค่ะ
เขาถึงบอกไงว่าบางทีบางเรื่องเนี่ยคือคุณอย่าไปอย่าไปตั้งเงื่อนไขเยอะแต่การบอกว่าตั้งเงื่อนไขเยอะก็ดูเหมือนกับว่าการอย่าไปนู่นอย่าไปนี่ไปห้ามเขา
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าบางที ก็เลยเนี่ยแปลงคำพูดใหม่ให้เป็นอย่างเงี้ย
อืม
ฉะนั้นคือมันเหมือนกับว่า จริงๆก็คือ just do it ของ Nike
อืม
ว่าถ้าอยากอยากจะทำใช่ไหมครับทำเลยทำเสร็จแล้วเนี่ยคือของบางอย่างเราไม่รู้หรอกว่ามันตรงหรือว่ามันโดนใจเราไหมมันถนัดไหมแต่เมื่อคุณได้ทำเนี่ยคุณจะเริ่มรู้แล้วว่าจริงๆอ่ะคุณชอบหรือคุณสนใจหรือว่าคุณแค่แบบว่าเอออยากจะลองเล่นๆอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะแต่บางทีความคิดเนี่ยมันก็จะเป็นที่มาของจินตนาการ
อืม
แล้วเราก็บอกว่าถ้าเราอยากได้อะไรหรือว่าอยากให้มันเป็นยังไงเนี่ย
ถูกต้อง
เราก็ต้องคิดต้องจินตนาการ แล้วทีเนี้ย ก็มันไม่ถูกเหรอที่เขาจะอยากมีในสิ่งที่เขาคิดอะค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่ามันมีจนครบเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยในประวัติศาสตร์ก็คือว่าไอ้คนที่มีจนครบอ่ะมันจะไปครบตอนที่มันเสียชีวิต
<chuckles>
คุณเห็นไหมคนจีนเนี่ยนะเห็นชัดเจนเลย ตอนนี่ไปต้องไปดูงานศพนะ
ค่ะ
พอตายปุ๊บเนี่ย iPhone ยังเผาไปให้
<laughs>
ไม่เข้าใจว่าเอาไปทำไม iPhone iPad
ก็เผื่อว่ามีใช้ <chuckles>
ซึ่งแบบว่าสตีฟ จ็อบส์ตายไปแล้วน่าจะไปเจอกันเองแล้วก็น่าจะไปตกลงกันได้ในตรงนั้นไหมคือไม่ต้องเผาไปครับเพราะว่าเผาไปเนี่ยล้าสมัยแล้วเพราะว่าจ็อบเปิดตัว iPhone ห้า ไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
อันคือบางทีรอมากเนี่ยมันมันไม่ work ไง
ค่ะ
เขาถึงบอกไงต้องมา rework ใหม่
อื
เออ
ม เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การคิดการจินตนาการเนี่ยทำได้ แต่คุณจะต้องมาคิดต่อนิดหนึ่งว่า เออ อันไหนที่มันจำเป็นจริง ๆ เราไม่จำเป็นต้องมี สิบ อย่าง ร้อย อย่าง อย่างที่เราอยากจะมี
ใช่
นะคะ เพราะว่ามันอาจจะเหนื่อย มันอาจจะหนักจนเกินไป
อืม
และมันจะต่อเนื่องกับข้อนี้ที่บอกว่า เอ่อ มีความสุขในข้อจำกัด
ถูกต้อง
เหมือนกับว่า อะ เราคิดได้แล้วก็เรามีแล้วตรงเนี้ย ขอให้มีความสุขอยู่กับมันดีกว่า
จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โดนมากเพราะว่าอะไรไหมเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยทำดีไม่ดีไม่รู้นะแต่อยากอยากถ้าเกิดจะทำต่ออยากจะทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นคือต้องมีกราฟของความเติบโตไปเรื่อยๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
pitfall หรือว่าเป็นความเชื่อที่ผิดเป็นหลุมพรางหรือเป็นกับดักอันร้ายกาจของคน
อืม
คุณสังเกตไหมว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณวิ่งในหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยคุณยังวิ่งไม่เร็วเท่ากับ standard เนี่ยแล้วคุณจะไปฝันว่าวิ่งเก้าเนี่ยวินาทีแปดวินาทีเนี่ย มีโอกาสเยอะมากที่คุณจะล้มเหลวแต่คุณเอาใหม่ว่าวันนี้คือในในในเก้าในสิบวินาทีที่คุณวิ่งอ่ะเป็นสิบวินาทีที่คุณทุ่มกับมันไปทุกๆส่วน
ค่ะ
คือคุณเต็มที่กับมันอ่ะแค่คุณทำดีตรงนั้นเนี่ยระดับต่อไปอ่ะมันจะมาเอง
อื้อฮือ
แต่ถ้าเกิดต้องไปตั้งไว้เยอะๆเนี่ยกดดันตัวเองไม่พอนะมันทำไม่ได้แล้วมันก็จะทำให้เรื่องอื่นเนี่ยมันไปด้วย
อืม
พี่อ่านบทนี้แล้วพี่ถึงบอกว่าพี่ชอบมากเพราะว่า
ค่ะ
เราอ่ะเราก็ก็จริงนะคือเราเวลาเราเราไปเรียนอะไรสังเกตไหม เอาง่ายๆเนี่ย มีเด็กไม่กี่คนที่เล่นเกมเนี่ยเล่นขอแค่ผ่านเพื่อจะไปเล่น stage ต่อไป
ค่ะ
แต่มีเด็กหลายคนนะ ที่เล่นจนกระทั่งแบบรู้ว่าหมดรู้หมดว่าเนี่ยเดี๋ยวตัวนี้จะมาทางนี้จะมาทางนี้เขาเรียกว่าเล่นจนเห็นภาพอ่ะ
อือ ๆ
และพวกนี้คือเขาจะไม่แคร์ว่าจะต้องไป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 เร็วแค่ไหนเล่นแบบว่าเก็บ detail เยอะมากฉะนั้นคือพอไปอีกด่านนึงปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
basic มันฝึกไปหมดอีกด่านหนึ่งมีแนวโน้มว่ายังไงก็ผ่านแน่นอน
อืม
ชีวิตจริงเหมือนกันคือถ้าเกิดว่าคุณเก็บรายละเอียด detail เนี่ยให้มันปึกแน่นปึกนะ
ค่ะ
เจอโจทย์ยากกว่านี้หรือว่าเจออะไรที่มันท้าทายกว่านี้มีโอกาสที่จะผ่านไปได้แน่นอน
อืม แล้วถ้ากับ สี่ หัวข้อที่เราได้นำเสนอมาล่ะคะ เราจะปรับใช้กับกลุ่มเพื่อนช่างยังไงได้บ้าง
ลองคิดง่ายๆครับว่าวันนี้คือสิ่งที่เราทำเนี่ย เหมือนกับคำถามเดิมนะทำทำทำอยู่ทุกวันเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยได้อย่างนี้
ค่ะ
อยากจะเพิ่มขึ้นไหมอยากจะแตกต่างไหมอยากจะลดลงไหมเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเกิดขึ้นแต่สิ่งแน่ๆเนี่ยคุณต้องลองลองเปลี่ยนวิธีคิดหรือว่าลองเปลี่ยนไอ้ตัวไอ้ตัวความทัศนคติใหม่
อืม ค่ะ
ลองใช้เล่มนี้เป็นตัวทดสอบ
ค่ะ
บางหัวข้อโดนคือโดนถ้าหัวข้อหัวข้อไหนไม่โดนคุณก็ข้ามไปหัวข้ออื่นต่อ
อืมก็ข้ามไปใช่
จบ
นะคะ ยกเรื่องความคิดค่ะ rework นะคะ ยังมีอีกหลาย ๆ หัวข้อค่ะที่น่าสนใจในหนังสือเล่มนี้ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในเทปหน้านะคะ satanswer หมดเวลาแล้วค่ะ คงต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ